อ่ะสวัสดีครับ จะมาบอกรถที่จะอัปเกรด พวกอะไรนะคาริเบียนจิมนี่เครื่องพันสามนะ หรือว่าวางเครื่องวิทาร่าพันหกมาแต่ใช้เกียร์คาริเบียนเนี่ย เขาเรียกว่าชุดคลัตช์เนี่ยมันจะเหมาะกับเกียร์พวกนั้น เรามาสรุปสั้นๆเลยนะว่า ตัวเนี้ย เอาไปใช้กับไฟวินเดิมของ คาริเบียนได้เลย ปรับหน้า ปรับหน้าก็จะเป็นการ เดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งประกอบไปให้ ปรับหน้าเนี่ย เพื่อให้หน้าสัมผัส หวีกับแผ่นเนี่ย มันทำงานได้เต็มที่ การจับที่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลให้กำลังเครื่องส่งแรงม้าไปที่เพลาที่ล้อได้ดี ความแตกต่างของมันนะอยู่อย่างตัวนี้ ตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่ง นะเจ็ดนิ้วครึ่งนะ ดูตัวนี้ ตัวนี้แปดนิ้ว แปดนิ้วนะ แล้วตัวเนี้ย ชุดแผ่นเนี่ย ชุดแผ่นมันเนี่ย สามจุดเจ็ดมิลนะไอ้สามสามเซนกับอีกเจ็ดมิลนะสามเซนกว่า ตัวนี้ ตัวนี้สามเซน นี่สามเซน สามเซน ความกว้างกว้างกว่า เต็มแผ่นก็กว้างกว่านะตัวหน้าสัมผัสตัวนี้ตัวตัวหวีจับ ตัวนี้สามจุดห้าเซน ตัวนี้สี่เซน นะ การจับที่ดีกว่าเนี่ย มันก็จะดีกว่า แล้วราคามันไม่แพง มันน่าใช้ อัปเกรดชุดคลัตช์คาริเบียน จิมนี่ แล้วก็ เครื่องวิทาร่าที่วางในคาริเบียนเนี่ย ทักถามเราเลย เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำหรือจะสั่งที่เราก็ได้ ตัวแผ่นเนี่ยจะผสมทองแดง ตัวหวีเนี่ยจะมีแรงกดที่ดีกว่า แล้วก็ใหญ่กว่า ตัวแหนบนี่จะยาวกว่าสังเกตตัวแหนบตัวเนี้ย แหนบตัวนี้จะยาวกว่า แหนบตัวนี้จะยาว เจ็ดเซน ตัวนี้แค่หกเซน ตัวแหนบตัวแหนบกดเนี่ยแรงกว่า แน่นกว่า ตัวแผ่นกว้างกว่า จับแน่นกว่า คือพูดง่ายๆเป็นการอัปเกรดอ่ะ การ ยกระดับความ หนึบของคลัตช์การจับของคลัตช์ล้อใหญ่ออกตัวแรงๆ ขึ้นเขา ลงเขาเพิ่ม engine brake การทำงานมันดีกว่าคุ้มกว่า และราคาไม่แพง ชุดนี้ชุดไม่แพงเลย เอาไฟวินเดิมมาแลกเราปรับหน้าไปให้เสร็จเรียบร้อย ก็อยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถ้าเอาไฟวินไปด้วยก็บวกเพิ่มอีก พันห้าร้อย มาคุยกันทำให้ จัดให้ โอเคครับ บ๊ายบาย